แคปชั่น คำคมวัยทีน เพ้อเพ้อเศร้าเศร้าอกหัก อี พี เจ็ด มาแล้วจ้า ที่เงียบไปไม่ใช่ไม่แคร์ แต่รู้สึกแย่จนไม่รู้จะพูดอะไร ใจของคนรอไม่ได้แข็งพอที่จะรอตลอดไป จำไว้นะ อย่ารักใครมาก เวลาจากกันมันเจ็บ ความรู้สึกของคนที่หมดใจ ทำยังไงเขาก็ไม่กลับมา จะเลิกหรือจะทน เขาก็มีอีกคนอยู่ดี บางทีที่บอกว่าไม่รู้สึกอะไร อาจเป็นเพราะเจ็บเกินไปจนใจมันด้านชา ตรงนั้นมีความสุข ตรงนี้จุกแทบขาดใจ เพลงบางเพลงทำให้นึกถึงคนบางคน บางทีการจากลาอาจดีกว่าการกลับมาแต่ว่าไม่เหมือนเดิม การลืมใครสักคนน่ะมันยากแต่คนส่วนมากไม่อยากจะลืม ปากบอก move on แต่ใจอ่อนอ้อนให้เขากลับมา เจ็บกว่าการอยู่ไกลคือการอยู่ใกล้แต่ไร้ตัวตน ถึงเวลานอนก็นอนเพราะถึงออนก็ไม่มีคนคุย รักเหลือเกินแต่เดินด้วยกันไม่ได้ เคยไหมรู้สึกมีค่าแค่ตอนที่เขาไม่มีใคร วิ่งตามคนที่เขาไม่ใส่ใจ วิ่งตามยังไงเขาก็ไม่รักอยู่ดี บางทีก็เหมือนมีค่า แต่บางเวลาก็เหมือนไม่มีตัวตน น้ำที่เข้าตามันเจ็บที่ตา แต่น้ำที่ออกจากตาทำไมมันเจ็บที่ใจ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้หนูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปค่ะ